พันธสัญญาใหม่ พระธรรมมัทธิว บทที่สี่ มารมาทดลองพระเยซู ครั้งนั้น พระวิญญาณทรงนำพระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดาร เพื่อมารจะได้มาทดลอง และพระองค์ทรงอดอาหารสี่สิบวันสี่สิบคืน ภายหลังพระองค์ก็ทรงหิว ส่วนผู้ทดลองมาหาพระองค์ทูลว่า ถ้าท่านเป็นบุตรของพระเจ้า จงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นขนมปัง พระองค์ตรัสตอบว่า มีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า มนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงสิ่งเดียวไม่ได้ แต่ต้องดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำ ซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า แล้วมารก็นำพระองค์ไปยังนครบริสุทธิ์ และให้พระองค์ประทับที่ยอดหลังคาของพระวิหาร แล้วทูลพระองค์ว่า ถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า จงกระโดดลงไป พระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า พระเจ้าจะรับสั่งเรื่องท่านต่อบรรดาทูตสวรรค์ของพระองค์ และทูตสวรรค์จะเอามือประคองชูท่านไว้ ไม่ให้เท้าของท่านกระทบหิน พระเยซูจึงตรัสตอบว่า พระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า อย่าทดลององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของท่าน อีกครั้งหนึ่ง มารได้นำพระองค์ขึ้นไปบนภูเขาที่สูงมาก และได้แสดงบรรดาราชอาณาจักรในโลกทั้งความรุ่งโรจน์ของราชอาณาจักรเหล่านั้น ให้พระองค์ทอดพระเนตร แล้วได้ทูลพระองค์ว่า ถ้าท่านจะก้มลงนมัสการเรา เราจะให้สิ่งทั้งปวงเหล่านี้แก่ท่าน พระเยซูจึงตรัสตอบว่า จงไปให้พ้น เจ้าซาตาน เพราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า จงกราบนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของท่าน และปรนนิบัติพระองค์แต่ผู้เดียว แล้วมารจึงไปจากพระองค์ และมีพวกทูตสวรรค์มาปรนนิบัติพระองค์ พระเยซูทรงเริ่มพระราชกิจในกาลิลี เมื่อพระเยซูทรงทราบข่าวว่ายอห์นถูกจองจำแล้ว พระองค์ก็เสด็จไปยังแคว้นกาลิลี แล้วทรงย้ายที่ประทับจากเมืองนาซาเรตไปที่เมืองคาเปอรนาอูม ซึ่งอยู่ริมทะเลสาบในเขตของเผ่า เซ บูลูนและนัฟทาลี เพื่อที่จะให้สำเร็จตาม พระวจนะ ซึ่งตรัสผ่านทางอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะว่า แคว้นเซบูลูนและแคว้นนัฟทาลี ที่อยู่บนทางไปยังทะเลและฝั่งแม่น้ำจอร์แดนข้างโน้น กาลิลีของพวกต่างชาติ ประชาชนผู้นั่งอยู่ในความมืด ได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่ และผู้ที่นั่งอยู่ใน แดนและเงาแห่งความตาย ก็มีความสว่างส่องถึงพวกเขาแล้ว ตั้งแต่นั้นมาพระเยซูทรงตั้งต้นประกาศว่า จงกลับใจใหม่ เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว การทรงเรียกชาวประมงสี่คน ขณะที่พระองค์ทรงดำเนินอยู่ตามชายทะเลกาลิลี ก็ทอดพระเนตรเห็นพี่น้องชาวประมงสองคน คือซีโมนที่เรียกว่าเปโตร กับ อันดรูน้องชาย ของเขา กำลังทอดแหอยู่ในทะเลสาบ พระองค์ตรัสกับเขาทั้งสองว่าจงตามเรามา และเราจะตั้งท่านให้เป็นผู้หาคนดังหาปลา เขาจึงละทิ้งแหตามพระองค์ไปทันที เมื่อพระองค์เสด็จต่อไปก็ทรงเห็นพี่น้องอีกสองคนชื่อยากอบ และบุตรเสเบดี กับยอนน้องชายของเขากำลังชูนอวนอวนอยู่ในเรือ กับเสเบดีผู้เป็นบิดา พระองค์ก็ทรงเรียกพวกเขา พวกเขาจึงละทิ้งเรือ และลาบิดาของพวกเขาตามพระองค์ไปทันที การทรงปรนนิบัติมวลชน พระเยซูได้เสด็จไปที่แคว้นกาลิลีและสั่งสอน ในพระในธรรมศาลาของพวกเขา ทรงประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า และทรงรักษาบรรดาโรคภัยไข้เจ็บของ ชาวเมืองให้หาย กิตติศัพท์ของพระองค์ก็เลื่องลือไปทั่วประเทศซีเรีย พวกเขาจึงพาคนทั้งหลายที่เจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ พวกที่เจ็บปวดและทรมาน พวกที่ถูกผีเข้า พวกที่เป็นลมบ้าหมู และเป็นอัมพาตมาหาพระองค์ พระองค์ก็ทรงรักษาเขาให้หาย และมีมหาชนติดตามพระองค์ซึ่งมาจากแคว้นกาลิลี แคว้นทศบุรี กรุงเยรูซาเล็ม แคว้นยูเดีย และแม่น้ำจอร์แดนฟากตะวันออก